สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่น่ายินดีของชาวไทยนะครับ เมื่อนักสนุกเกอร์หญิงอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นชาวไทยก็คือมิงสระบุรี หรือมิงณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ที่ Time Square นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับแหมก็ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเช่นกัน ถึงแม้ว่าสนุกเกอร์หญิงเนี่ยอาจจะรางวัลหรืออะไรอาจจะไม่เท่าสนุกเกอร์ชายนะครับแต่ว่ามิงเนี่ยครองอันดับหนึ่งของโลกมานาน อาจจะมีแบบว่าพลาดพลั้งแพ้บ้างก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าก็จะมีอันดับที่มาแบบว่าเบียดเบียดอย่างทางจีนเนี่ยเขาก็เก่งเหมือนกัน อาจจะเจอแล้วเราก็แพ้บ้างชนะบ้างแต่โดยรวมแล้วมิงเนี่ยถือว่ายังครองอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างคงที่คว้าแชมป์ได้ค่อนข้างบ่อย แต่ด้วยความที่เป็นนักสนุกเกอร์หญิงฝีมือดีนะครับ แล้วก็แถมหน้าตาน่ารัก แล้วผู้ติดตามใน Facebook เนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็มี engagement อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว มิงเนี่ยก็ถือว่ามีสปอนเซอร์ค่อนข้างเยอะแหละ นี่ก็เป็นภาพของมิงนะครับหน้าตาน่ารักเพราะว่าด้วยความแกล้งป่องหรือว่าอะไรต่างๆ แถมแทงแล้วก็เล่นสนุกเกอร์เก่งด้วย นี่ก็เป็นภาพจาก Times Square New York นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นภาพ AI แต่ว่าน้องมิงณัชรัตน์เขาแชร์ด้วยรวมไปถึง พวกเพจสนุกเกอร์เพจใหญ่ๆของทางตะวันตกนะครับเขาก็มีการแชร์แสดงว่าก็เป็นรูปจริงไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ นี่เลยครับภาพเบลเลอร์เลยแหมเป็นความน่าภูมิใจคือ Times Square New York นี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่คนมักจะเดินหรืออะไรต่างๆ ดังนั้นการ ที่มิงขึ้นใหญ่ขนาดนี้เลยก็ <laughs> โอ้โหรู้จักกันทั่วเลยครับผม นี่ก็เป็นภาพตอนกลางคืนครับแหมก็ถือว่าสวยเลยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นคนกีฬาคนหนึ่งที่มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะใน Facebook นะครับ ก็แสนกว่าดูแล้วแหมก็หลายคนอาจจะแบบว่าบางทีเนี่ย สำหรับผู้ติดตามแสนกว่าบางทีคนอาจจะติดตามในแต่ละโพสต์หรือกดไลค์เนี่ยอาจจะประมาณพันสองพันหรืออะไรประมาณนี้โอ้แต่ของมิงเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ คนกดเป็นหมื่นเป็นก็คือหลักหมื่นค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็หลักหลาย ๆ พันเป็นคนที่ ติดตามเนี่ยติดตามแบบจริง ๆ ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยนะครับ มีกระแสหรือว่าอะไรตลอดก็เป็นผลดีกับตัวเธอนะครับ เพราะเธอก็มีสปอนเซอร์เข้าหรือว่าอะไรด้วย engagement ค่อนข้างดี จริงๆ เรื่องของการขึ้นบิลบอร์ดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีนักธุรกิจของไทยคนหนึ่งเขาซื้อโฆษณาไว้นะครับ ไม่ทราบว่ายังซื้ออยู่หรือเปล่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทางน้องมิ้งขึ้นป้ายบิลบอร์ดก็ได้ แต่ว่าการจะขึ้นบิลบอร์ดหรืออะไรก็ต้องมีเหตุผลนะครับ ก็ต้องเป็นคนดังด้วย หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อโฆษณาแล้วต่างชาติอาจจะขึ้นเองก็อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับอันดับโลกสนุกเกอร์หญิงณตอนนี้นะครับมิงณชรัตน์วงศ์หฤทัยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าอันดับ 2 ของทางฮ่องกงเนี่ยคนนี้ก็มาแรงนะครับ ไล่มา 68,000 ไปยูลู่ของจีนนี่ก็มาแรงเช่นกัน 43,000แต่มิงนี่ก็ของอันดับโลกค่อนข้างนานนะครับ แล้วใน top 10 เนี่ยจะมี ไทยถึง 3 คนเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ